าพสตรีท่านหนึ่งนะครับ ถือว่ามีความแกร่งนะครับ และก็อยู่ในวงการฟุตบอล ทั้งฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิงนะครับ เราไปติดตามกับมาดามเจี๊ยบกันนะครับ ว่าประวัติของเธอเป็นอย่างไรนะครับ และก็มีเป้าหมายอย่างไรในการทำทีมฟุตบอลทั้งชายและหญิงนะครับ ไปติดตามกันครับ
สีหลัก คือสีเหลือง แล้วก็ทีมเยือนคือสีฟ้า เจี๊ยบนะคะ จีรภาบุญธรรม ห้างหุ้นส่วนจำกัดกีฬาสยามสุรินทร์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าของและผู้จัดการของกีฬาสยามเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มีร้านที่เป็นร้านเครือข่ายก็คือสยามเอาท์เล็ตสุรินทร์นะคะ แล้วก็สยามมิวสิกซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว แต่ว่าเราดำเนินธุรกิจมาค่อนข้างยาวนานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะเจี๊ยบเป็นนอกจากจะเป็นผู้จัดการที่ร้านนะคะ เจ้าของและผู้จัดการที่ร้านแล้ว ก็อยู่ในทีมบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ ผู้บริหารสโมสรสุรินทร์ซิตี้นะคะ ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลของคนสุรินทร์นะคะ ปัจจุบันอยู่ในระดับไทยลีกสามนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งที่ดูแลกันอยู่นะคะ ก็คือผู้จัดการทีม ฟุตบอลหญิง หินโคนยูไนเต็ดนะคะ ซึ่งปีนี้เราได้ไปติด ไทยลีกไทยวิเมนลีกนะคะ สองพันยี่สิบ เป็นดิวิชั่นสองค่ะ ช่วงของวัยเด็กของเจี๊ยบนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ เล่นกีฬาอะไรไม่เป็นเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าธุรกิจของครอบครัวเนี่ย เป็น เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายกีฬานะคะ แล้วก็ดนตรี จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะชอบดนตรีมากกว่านะคะ เพราะมองว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันลำบากนะคะ แล้วก็ไม่สวยนะคะในในภาพสมัยก่อน เจี๊ยบก็เลยไม่เคยไม่ไม่เล่นกีฬาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่เล่นกีฬาได้ไหมก็ก็เล่นได้นะคะ แต่ทีนี้จุดและแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามานั่งอยู่ในธุรกิจกีฬาแล้วก็อยู่ในแวดวงของกีฬาได้เนี่ยนะคะ ก็เริ่มจากเมื่อเราเรียนหนังสือจบนะคะ แล้วเราก็มาสานต่อธุรกิจของครอบครัวเนี่ยเราได้สัมผัสกับนักกีฬาตัวน้อยๆนะคะ โดยเฉพาะนักกีฬาที่ ขาดแคลน แร้นแค้นนะคะ แล้วก็โค้ชที่ ทำกีฬาด้วยใจ ด้วยด้วยปริมาณของใจแต่ไม่มีปริมาณของทุนทรัพย์นะคะ เราเลยได้สัมผัสว่า เขาเข้ามาในร้านของเราเนี่ยเพื่อที่จะมาติดอาวุธให้กับนักกีฬา แต่นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ย เขาขาดแคลนค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้ธุรกิจของเรากำลัง ทำธุรกิจกับคนที่เขาขาดแคลนนะคะ เมื่อเราได้เมื่อเมื่อเราได้มองภาพเหล่านี้เราเลยรู้สึกว่า ธุรกิจนี้มันเป็นการสร้างคนเพราะว่าคนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาตินะคะ เราก็เลยพยายามที่จะ ทำให้ร้านมีส่วนกับชุมชนและก็แวดวงกีฬานะคะ เจี๊ยบเลยได้เข้าไปมีส่วนสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะคะเบื้องต้นก็เล็กๆน้อยๆต่อมาก็เป็นภาพกว้างเพราะว่าจุดเริ่มต้นจากนักกีฬาตามชนบทที่เขาเข้ามาจับจ่ายซื้อของเราเนี่ยค่ะที่เขาขาดแคลนเราก็รู้สึกว่าเราขายแล้วนำกำไรเข้ากระเป๋าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ละเราจะต้องปันให้กับ ให้กับคนที่มาใช้บริการเราด้วยเราได้รับความไว้วางใจจาก ทีมสุรินทร์ซิตี้เป็นเวลาประมาณสี่ฤดูกาลมาแล้วนะคะให้ออกแบบ ผลิตและจัดจำหน่าย เสื้อสุรินทร์ซิตี้นะคะอย่างที่เห็นด้านหลังนี้นะคะก็คือเสื้อสุรินทร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เสื้อสุรินทร์ซิตี้ที่เราดูแลอยู่ในฤดูกาลนี้จะมีทั้งหมดห้าสีด้วยกันนะคะทีมเหย้าก็คือสีเหลืองตัวนี้นะคะซึ่ง สีเหลืองกับแล้วก็ทีมเยือนก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้ค่ะ สีเหลืองกับสีฟ้าตัวนี้นะคะเราได้แรงบันดาลใจจากผ้าไหมสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นของดีประจำจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นสีถัดมาก็จะเป็นประตูนะคะสีประตูก็จะมีสีขาวนะคะกับสีชมพูแต่ อีกสีหนึ่งนะคะเป็นสีขาว แล้วก็สีเขียวด้วยนะคะทั้งหมดคือจริงๆมีห้าสีนะคะราคาที่เราจำหน่ายในปัจจุบันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทในปีนี้นะคะสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้มีโครงการ แข่งขันฟุตบอล ไทยวิเมนลีกนะคะซึ่งเป็น ลีกของ ฟุตบอลหญิงระดับอาชีพนะคะ ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์เรานั้นนะคะเรามีเยาวชน ของอ ทีมหินโคนยูไนเต็ดนะคะซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับกีฬาสยามอยู่แล้วนะคะเราได้ดูแลเด็กทีมนี้มาโดยตลอดเป็นระยะเวลาห้าปีแล้วนะคะแล้วเด็กก็ได้ไปสร้างผลงานสร้างชื่อในระดับทีมชาตินะคะโดยเฉพาะตำแหน่ง ผู้รักษาประตูนะคะจะอยู่ในทีมชาติหญิงอยู่ประมาณ สามตัวนะคะ เราเลยได้ร่วมกับ สมาคมฟุตบอลนะคะในการส่งทีมโดยใช้ชื่อว่าหินโคนยูไนเต็ดนะคะเข้าไปเพลย์ออฟในรอบ ดิวิชั่นหนึ่ง แปดทีมนะคะแล้วก็ดิวิชั่นสอง แปดทีมนะคะสำหรับสโมสรหินโคนยูไนเต็ดนี้นะคะตัวเจี๊ยบเองได้รับ หน้าที่นะคะให้ดำรงตำแหน่งของผู้จัดการทีมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ เพราะเราทำงานร่วมกัน กับ โค้ชประเสริฐดาทองนะคะ ซึ่งท่านเป็นโค้ชที่ทุ่มเท ชีวิตจิตวิญญาณ แล้วก็ทุ่มเทหน้าที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดนะคะ ให้กับสโมสรนี้เป็นเวลาร่วม สิบ ปีแล้วนะคะ จึงสามารถ สร้างและก็ผลักดัน นักกีฬาจนถึงระดับ ไทยลีกหญิงนี้ได้นะคะ ก็สำหรับทีมสโมสรหินโคนนี้นะคะ เมื่อเราได้ไปเพย์ออฟนะคะ ความคาดหวังของเราก็คือต้องการที่จะอยู่ในระดับดิวิชั่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าผลการตัดสินที่ผ่านมาก็คือสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ เเราได้เพลย์ออฟแล้วได้อยู่ในสายของดิวิชั่นสองนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นการเตรียมตัว เพราะว่าเราได้เจอกับทีมแข็งๆระดับโรงเรียนกีฬามากมายนะคะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ กับนักกีฬา หญิงหินโคนของเรานะคะ ซึ่งเราเราถือว่าเราได้ ได้ ปั้นแล้วก็ต่อยอดนักกีฬาหญิงนะคะ ซึ่งจริงๆนักกีฬาหญิงเนี่ยจะถูกมองข้าม เจี๊ยบอยากให้พวกเราช่วยกันติดตามส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจทีมชาตินะคะ หญิงเราเนี่ยได้ไปบอลโลกถึงสองครั้งนะคะ ดังนั้นพลังของบอลหญิงก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าบอลชายเลยแม้แต่น้อยนะคะ กีฬาสยามได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อ แล้วก็ต่อยอดความฝันให้กับน้องๆทีมนี้นะคะ เราก็ยินดีแล้วก็ขอมีส่วนร่วมนะคะ ในการต่อยอดให้น้องๆไปไปสู่ ไปสู่สิ่งที่น้องๆฝันนะคะ ไปยืนอยู่ในระดับ ระดับชาตินะคะ ถ้าทุกคนที่ติดตาม ลูกหนังติดล้อจะรู้อยู่แล้วว่าพี่เชาไป ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะนำเสนอ ทีมฟุตบอลทุกระดับนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงระดับประชาชนหรือว่าอาวุโสนะคะ ก็จะผ่านการถ่ายทอดโดยพี่เชานะคะ พี่เชาเนี่ยนะคะ ตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบก็ทึ่งท่านนะคะในในส่วนของการที่ ที่ท่านทำกีฬาทั้งๆที่อาจจะมีความไม่พร้อมในหลาย ๆ อย่าง แต่พี่เชาเนี่ยต้องถือว่าใจของพี่เชาพร้อมมากนะคะ บางทีมอาจจะขาดโอกาส แต่พี่เชาก็ไปถึง ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่อย่างรอบนี้นะคะ พี่เชาได้เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์โดยจะเดินทางไป ร่วมกิจกรรมฟุตบอลการกุศลนะคะที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ตรงนั้นจริงๆเป็นพื้นที่ชายขอบเป็นพื้นที่ชายแดน ของประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะคะเจี๊ยบเลยอยากมีส่วนร่วมนะคะกับลูกหนังติดล้อโดยผ่านผู้ชายที่นั่งอยู่บนรถเข็นที่เราจะเห็นอยู่ตลอดนะคะสนับสนุนนะคะเป็นเสื้อนะคะที่จะไปใช้ในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เสื้อจากร้านซึ่งเราได้ร่วมกิจกรรมกับพี่เชารายการลูกหนังติดล้อในนามตัวแทนของ คนสุรินทร์นะคะแล้วก็แวดวงกีฬาของสุรินทร์ขอกราบขอบพระคุณรายการลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีนะคะขอบคุณพี่เชาที่ได้ ให้โอกาสเดินทางมายังจังหวัดชายขอบอย่างจังหวัดสุรินทร์เรานะคะขอให้รายการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านขอให้สุขภาพของพี่เชาสมบูรณ์แข็งแรงเป็นขวัญใจของคนลูกหนังแวดวงลูกหนังของเราตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับเป็นมาดามเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ไปสัมผัสไปรับรู้แล้วก็พูดคุยกับมาดามเจี๊ยบนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเอาละครับในส่วนเบรกที่สองเนี่ยยังไม่หมดนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามนะครับว่าบรรยากาศที่จังหวัดสุรินทร์มีอะไรกันบ้างครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ